สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงความมุ่งมั่น การมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำ หรือมีเรื่องให้ตัดสินใจ การที่ต้องการปรับเปลี่ยนนะคะ จากชีวิตหรือสถานการณ์เดิมๆ อยากทำให้ตัวเองมีความสุข หรือมีความมั่นใจมากขึ้น เรื่องของการงานสัปดาห์นี้เกี่ยวกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่เพิ่มมากขึ้น การพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาทักษะเพิ่มเติม การทดลองทำสิ่งแปลกใหม่ หรือการให้โอกาสตัวเอง ท่านที่ทำงานใช้ฝีมือนะคะ หรืองานสร้างสรรค์ผลงาน อย่างเช่นงานศิลปะ การสร้างผลงานชิ้นเอก หรือสร้างโปรเจกต์โครงการที่ชาวเมถุนต้องการ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในสัปดาห์นี้ บางรายก็จะมีเรื่องของรางวัลจากความสุขความสำเร็จที่รอคอย ด้านการเงินถือว่าไม่ขัดสน ช่วงนี้มีเงินใช้จ่าย บริหารจัดการได้อย่างดี มีความเพียรพยายามนะคะ ก็อาจจะมีรายรับ หรือมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น บางรายเกี่ยวกับได้รับรางวัล ลาภปากลาภลอย จากคนรอบข้างหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆ ส่วนเรื่องของสุขภาพอาจจะมีความเครียดจากการทำงานบ้างนะคะ บางรายต้องหาเวลาปลีกวิเวก หลบเลี่ยง หลบหลีกจากความวุ่นวายต่างๆ อยู่กับธรรมชาติ หรือการพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆได้ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักหรือแอบปลื้มแอบเลงใครอยู่ ก็มีความรักที่หลงไหลเป็นพลังให้กับคุณ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ก็ถือว่ามีความหลงไหลในตัวคนรัก หรือมีความรู้สึกที่ดีระหว่างกันมากขึ้นนะคะ บางคู่ก็เกี่ยวกับการที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานสร้างฐานะ ร่วมกันคิดวางแผนการเงินและการงานร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ